นะอ่ะทุกคนใครมีแผ่นทองหรือแผ่นทองยังไม่ไปถึงเนี่ย แอดมินก็จะถ่ายรูปให้มันจะมีวงกลมเนาะ มีวงกลม จำลองให้นะนี่ฉันเขียนมาแต่เช้าแล้วฉันนอนไม่หลับฉันตื่นขึ้นมาประมาณ 5:30 แล้วฉันก็มานั่งเขียนวงกลม จะมีวงกลม เห็นไหมครับ ในวงกลมแต่ละคนจะมีตัวเลขต่างกัน4ตัวบ้างน้อยสุด4ตัวน้อยสุดเลยคือต่อให้ยังไงก็ตามต้อง4ตัว5ตัว6ตัว7ตัวเชื่อว่าไม่เกิน8ใครถึง8ถือว่า เยอะ เยอะ แล้วฉันก็จะมาวางเอาไว้ลายล้อมในตำแหน่งต่างๆตัวนี้มันคือถ้าแบ่งตามช่องมันมี12เลข12เป็นเลขที่แปลก ทำไมมันต้องมีเดือน1เดือนต้องมี12 1 1อะไรวะ1ปีต้องมี12เดือน ถูกไหม12ราศี12นักษัตริย์ นาฬิกาก็มี12แสดงว่ามันเกี่ยวข้องกับเวลาบางอย่างหรือเปล่า ใช่ไหมเกี่ยวข้องกับการเวลาเส้นเวลาบางอย่างหรือเปล่านะก็ไม่รู้ ก็ไม่ต้องไปรู้ด้วยเพราะเธอแค่ขับอย่างเดียวไว้เธอไม่ใช่ช่างฉันเป็นช่าง ถูกไหม เสร็จแล้ว มันก็เป็นอย่างนี้ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่าง ตอนนี้มีกี่ตัว1 4 5 6 7อันนี้มี7ตัว ถูกไหม มันก็จะเขียนเอาไว้ตามตำแหน่งต่างๆแล้วก็มีตำแหน่งที่เว้นว่าง ถูกไหม ดูของทุกคนนะจะมีตำแหน่งที่เว้นว่างไม่ได้ลงไว้กับตำแหน่งที่เขียนตัวเลข ถูกไหมครับ ทีนี้ วิธีการนับ <coughs> ไปพร้อมๆกันนะครับ ขอวันอาทิตย์หน่อย เลข ตัวเลขนำโชคในรอบนี้ของวันอาทิตย์เลขอะไรครับพิมพ์มาครับ พิมพ์มานะต้องรู้ตรงนี้ก่อน <coughs> 11เยี่ยมมากเยี่ยมมากนักเรียนนักเรียน เดี๋ยวใครเกิดวันอาทิตย์พิมพ์มาครับใครเกิดวันอาทิตย์ จะต้องรู้และพิมพ์มา เราจะไปกันช้าๆ10กับ1หมายความว่า10คือจำนวนการนับ ในครั้งแรก ถูกไหม1คือจำนวนการนับในครั้งที่2วิธีการนับก็คือว่าเอาวิธีการนับก่อนนะทุกครั้งของการนับตำแหน่งแรกคือตัวนี้ใจกลางวงกลม หมอเรียกว่าตัวเกิด มันเกิดมาแล้วไงเหมือนเธอเกิดมาแล้ว เกิดมายังไงไม่ต้องไปสนใจพระเจ้าสร้างมา เกิดมาจากพ่อแม่เกิดมามีกรรมไม่ต้องสนใจเกิดมาแล้ว เห็นไหม พอเกิดมาแล้วมันจึงเจริญขึ้นถูกไหมล่ะมีใครเกิดมาแล้วเหี่ยวลงบ้างไม่มีเกิดมาแล้วเจริญขึ้นมาจึง ขึ้นมาตำแหน่งนี้จะเป็นที่สอง เห็นไหมตำแหน่งขึ้นมาในตำแหน่งที่สอง นะหนึ่ง สองเห็นไหมเชื่อว่า1กับ2เนี่ยจะต้องมีตัวเลขแน่นอนอันเนี้ยมันไม่น่าพ้นไม่เคยข้ามเพราะว่าในแกนตั้งเนี่ย กับแกนเนี้ยจะต้องมี นะครับ ดังนั้นวิธีนับก็คือ1 2เสร็จแล้ว เนาะความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงหรือความทุกข์ที่เธอบอกทุกข์เนี่ยหมอบอกว่าความทุกข์มันคือเปลี่ยนแปลงทุกข์กับสุขอยู่ที่เดียวกัน มันหมุนครับตามเข็มนาฬิกา เห็นไหมครับตามเข็มนาฬิกาเห็นไหม เห็นไหมครับ ทีนี้ ระหว่างทางของเราเนี่ย เราก็เกิดขึ้นโตมามีสุขมีทุกข์มีสามีมีลูกถูกหวยไม่ถูกหวยทำงานอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วก็วนไป เห็นไหมครับมันก็จะมีระหว่างทางนั้นจะมีตัวเลขซึ่งหมอถอดออกมาเป็นเรื่องราวของตัวคุณ การเงินต่างๆโชคลาภต่างๆปัตตานิผู้ใหญ่อุปถัมภ์ความรักซึ่งส่วนใหญ่เป็นตัวเลขที่ดี มันจะเป็นกำลังในการหมุน ดังนั้นตัวนี้คือแกนกลางปฏิกรณ์พลังงานนะครับตัววงกลมเนี่ย มันคือเตาปฏิกรณ์พลังงาน ของตัวคุณ มันคือชีวิตนั่นแหละ เห็นไหม นี้พอขึ้นมา1 2วิธีนับต่อไปให้วนตามเข็มนาฬิกาวนขวาหมายความว่าเราจะนับเฉพาะตำแหน่งที่มีตัวเลข ที่ไม่มีตัวเลขเราจะไม่นับ อ่ะถึงตรงนี้ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมานะมันต้องปูพื้นฐานกันแบบนี้นะครับตรงไหนใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาครับ ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมา มีนานี่ต้องตั้งให้เป็นหัวหน้าห้องนะ โอ้ เยี่ยม เดี๋ยวมีนาจะให้เป็นหัวหน้าห้องมะเหมียวเป็นอันนี้ หัวหน้าหมู่ <laughs> เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ต่อไปนะ in case ยกตัวอย่างมานะอันนี้เป็นเลขของใครก็ไม่รู้ยกตัวอย่างมาเห็นไหมครับว่ามันก็จะมีตัวเลขในเฉพาะบางตำแหน่ง นะซึ่งส่วนใหญ่ตัวเนี้ยตัวแนวตั้งและแนวราบเนี่ยจุดหมุนเนี่ย มันจะมี นะแต่ที่ไม่มีก็คือจะเป็นตัวประกอบตัวนี้แต่ส่วนใหญ่ นะส่วนใหญ่ตัวเนี้ยมีไม่ส่วนใหญ่ต้องบังคับต้องมี วิธีการนับสมมุติ เคสของคนวันอาทิตย์ นับครั้งแรกตำแหน่งแรกคือ10ถูกไหม ตำแหน่งที่2คือ1อ่ะครั้งแรกนับพร้อมกันนะครับ10ครั้งนะ1 2บนขวา3 4 5 6 7 7เนี่ยเป็นตัวเลขตัวสุดท้ายถูกไหมมันจะกลับไปวนที่เดิมแล้วก็ต้องกลับมา8 9 10คำถามคือ ตำแหน่งที่10เป็นตัวเลขอะไรครับพิมพ์มาเร็วเห็นไหมมันเป็นตัวกลับพิมพ์มา พิมพ์มา มันเป็นตัวกลับนะ พิมพ์เยี่ยมหัวหน้าห้องไวไวสุดไวสุด เฮ้ยไอ้พวกตอบไวอ่ะบอกให้นะความรู้สึกไว เข้าใจง่ายเนี่ยเรียกว่าเอาความนึกคิดวางไว้ละ2นะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเรียงเยี่ยมมาก นี่มันต้องอย่างนี้ เดี๋ยวครูจะให้จิตพิสัย เดี๋ยวบวกจิตพิสัยให้ไปพิเศษ ต่อไป ตำแหน่งที่2เขานับไป1ครั้งถูกไหมมันเป็นเลข1เนาะก็คืออยู่ตรงนี้เลยคือ อะไรพี่มา คืออะไรพี่มา ตรงนี้ตรงนี้1เยี่ยม เห็นไหม เห็นไหมครับ โอ้โหโคตรง่าย หมายความว่า สมมติคนคนนี้เนี่ยดวงคนนี้เขาเป็นคนวันอาทิตย์ เลขนำโชคของเขาก็คือ2 1จะมาอีกปะวะ เพราะฉันบอกแล้วว่าฉันบอกว่างวดนี้ให้เกาะหนึ่งไว้นะ งวดนี้ฉันบอกให้เกาะหนึ่งไว้ เห็นไหมครับอ่ะ ขอคนวันจันทร์เลขนำโชคคนวันจันทร์คืออะไรพิมพ์มาครับเนี่ยอย่าไปกันแบบนี้เลย เห็นไหม มันจะไม่ได้ให้มันรู้ไป ไอรินวันอาทิตย์ใช่ไหม มันจะเป็นรอบๆไปนะไอรินเดี๋ยวรอบหน้าการทำนายข้างหน้าเลขนำโชคจะเปลี่ยนไปเพราะว่ามันเกิดจากการจับไพ่ถูกไหมมันเป็นปัจจุบัน8 กับ 10ถูกไหม8กับ 10นะ ใช่ไหม ทำไมพันธนกบอก1กับ8เลขนำโชค มันจะอยู่ท้ายไลฟ์ ที่หมอสรุปให้นะครับเป็น8กับ10เนาะ8 1 0นะเนาะ ถ้าเป็นจำนวนนับมันจะเป็น8กับ10ดังนั้น ไปพร้อมกันนะครับ นับครั้งแรกนับไป8ครั้ง <coughs> ไปนะ1 2บนฝา3 4 5 6 7 8เลขนำโชค ของคนคนนี้ นะครับตัวแรกคือ8ไอ้คือ1ถูกไหม1นะตัว1นะ ต่อไปนะ10 10นะไป1 2 3 4 5 6 7 8 9เฮ้ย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 10 เฮ้ยทำไมมันแปลกๆอย่างนี้ล่ะ ได้อะไรเร็วพิมพ์มาเร็วได้อะไรสองตัวพิมพ์มา ได้อะไรเร็วเร็วเร็วพิมพ์มา ไม่เมื่อกี้ไป1 2ถูกต้อง นี่ต่อยได้ไปต่อยได้ไปเลยไวมะเหมียวก็ไวเห็นไหมครับ คนคนนี้ถ้าสมมติเขาเกิดวันจันทร์เลขนำโชคประจำตัวของเขานะคือ1 2เพิ่งเข้ามางง บอกแล้วถ้าใครไม่มีจะงงจริงทุกคน มาเกาะกันไม่เถอะมาทำแผ่นทองก่อนอันดับแรก มาทำแผ่นทองเดี๋ยวอันนี้จะเป็นคลิปแหละจะเป็นคลิปย้อนหลังให้ทุกคนจะได้ไปพร้อมๆกัน เข้าใจนะ อ่ะเอาใหม่ทีนี้ฟังทุกคนอันนี้มันเป็นกลับเนาะแล้วหมอวนขวาเนี่ยความจริงในความจริงมันเป็นวนซ้ายนะ แต่จริงๆแล้วมันต้องทุกคนต้องวนขวาของตัวเองถูกไหมวนเข็มในกลางตัวเองแต่นี่มันเป็นกล้องนะครับอ่ะใครไม่มีแผ่นทอง ไปทำแผ่นทอง เถอะขอร้องพีซ ได้โปรด เถิดดวงใจไปที่หน้าโปรฟุยเนาะหน้าโปรฟุยจะมี ไลน์ ID ลุย แอดขับปุยจะเจอแอดมุยของหมอ ถามเขาว่าทำแผ่นทองจ้ะ นะ หนูถูกหวยพ่อจามาหลายงวดงวดนี้มาดูอีกวันจันทร์ ไปทำแผ่นทองก่อนไปชื่ออะไรพิมพ์ใช่ไหมไปทำแผ่นทอง ไป ต่อไปคนวันอังคารครับ คนวันอังคาร เลขนำโชควันอังคารวันอะไรพิมพ์มานะ ไล่ให้หมดทุกวันเลย มันจะลง1 2ให้พวกว่า อันนี้เคสตัวอย่างนะเคสตัวอย่าง เลขนำโชคคนอังคาร84นะ84นะ ถ้าตามเป็นจริงอ่ะถ้าหมอกลับอย่างเงี้ยมันจะวนขวาอันนี้นะแต่อันนี้หมอวนตามกล้องให้ทุกคนนะครับตามกล้องให้ทุกคน84นะ84พร้อมนะครับนับไปพร้อมกัน นำโชคคนอังคาร สมมติดวงนี้เป็นคนอังคารนะครับแล้วเขามีแผ่นทองอยู่แล้ววิธีการนับก็คือนับครั้งแรกไป8ตำแหน่ง1 2 3 4 5เฮ้ย6เฮ้ย7 8 1มาอีกแล้วเฮ้ยทุกคน นับครั้งที่2คือ4นะ ไป1 2 3 4เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เป็นตัวกลับอยู่นะ เป็นเท่าไหร่ครับเลขนำโชคของคนนี้เป็นอะไร1 4ถูกต้อง เห็นไหม ไม่ยากเลยเห็นไหมครับ ของคนคนนี้นะของใครของมันเด้อแผ่นทองใครแผ่นทองมันเด้อ ของใครของมันเลยมีผลนับตั้งแต่วันที่เราหาเลขกันได้แหละหรือวันที่ทำนายจนถึงวันที่16คุณจะไปไหนไปได้เลย ไปได้เลยครับ รอบที่แล้วไม่รู้หมุนถูกหมุนผิดหรือเปล่าแต่ก็ถูกกันงงไหม รอบ12นั่นน่ะรอบ12หมุนถูกหมุนผิดกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ถูกกัน อ่ะ นำโชคคนพุธพิมพ์มาครับ นำโชคคนพุธพิมพ์มา นำโชควันพุธ หมุนผิดแต่ถูกถูกต้อง เห็นไหมครับว่ามันอะไรก็ได้มันคือเฟอร์รี่อ่ะ คุณหมุนผิดแต่คุณรู้สึกถูกซะงั้นงงไหมล่ะ เราบอกว่าอย่างงงมันไม่ต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้10 กับ 6เนาะ10 กับ 6นะครับคนพุธใช่ไหม10 กับ 6อ่ะไปพร้อมๆกัน พร้อมๆกันนะ ตำแหน่งแรกนับไป10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่นะนี่นะ ตำแหน่งที่2นับไป6 ครั้ง1 2 3 4 5 6คนคนนี้ถ้าเขาเกิดวันพุธเลขประจำตัวเขาคือ อะไรครับ0660เอ้ยใช่ไหมอันนี้มันอะไรวะ2 2 0อันนี้มัน2คุณอันนี้มัน2อันนี้มัน0 2 0ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องครับ เห็นไหมครับ อ่ะคิดว่าทุกคนน่าจะ จบวิชา คณิตศาสตร์ หวังว่า คำอธิบายครั้งนี้จะเป็นคลิป เนาะเดี๋ยวหมอจะทำเป็นคลิปไว้แหละแล้วก็เดี๋ยวจะโยนไปไว้ในห้อง นะอันนี้แน่นอนว่าในอนาคตจะมีสมาชิกใหม่น้องใหม่นักเรียนใหม่เข้ามายังกงกงกันอยู่ ก็จะอยากให้เพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับช่วยกัน เพราะว่าทำเครื่องมือไว้ให้หมดแล้วนะครับคำอธิบายวิธีการนับทุกอย่างทำเครื่องมือไว้ให้หมดแล้วนะครับเป็นคลิปอะไรทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้ เดี๋ยวจะทำไว้แล้วใส่ในโน้ตไว้